ก็ไปเจอใบหน้าสดก่อนนอนนิดนึงนะคะ คือพรุ่งนี้คนถามเยอะมากว่าใช้ครีมอะไรคะพี่ เพราะพี่นอนดึกมาก แล้วก็คือแบบใช้ตัวไหนหลักๆ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครได้ดูคลิปครั้งที่แล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าพี่ซื้อเลชิมาใช่ไหมก็คือแบบซื้อมาสามตัว วันนี้ก็เลยแบบว่าเออเนี่ยพอใช้ไปนาทีนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันดีจริงๆนะฮะ ตัวที่ทาประจำเช้าเย็นก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเลชิ ตัวนี้ Skin Active ตัวนี้นะฮะ เราก็บีบนิดนึงเห็นไหมนี่นี่คือเนื้อครีมของมันมองเห็นแล้วเนี่ย พี่ก็จะบีบมาประมาณสองปั๊มนะ แล้วก็ทาใบหน้าและลำคอ ตัวนี้เนี่ยแบบมันดีตรงที่ว่ามันเป็นครีมเห็ด แล้วก็ สารสกัดมันเยอะอะค่ะ แล้วกลิ่นมันไม่ฉุน คือพี่คนแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้ แล้วหน้ามันจะชุ่มชื้นมากเลยนะเธอ เนี่ย มันก็ทาคอด้วย อีกสักปั๊มนึงนะ เนี่ยเนื้อครีมมันก็จะเป็นสีออกแนวแบบไม่ใช่สีขาวอะค่ะ มันจะเป็นสีแบบ ขาวๆเหลืองๆอย่างนี้ ไม่แสบไม่อะไรเลย คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเห็นแล้วว่าหน้าหน้าเราใสขึ้นแล้วพี่แบบเป็นคนนอนดึกมากๆพี่เลยทุกทีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งพี่เนี่ยอาทิตย์นี้พี่มาร์กวันเว้นวันก็คือพี่ใช้ตัวนี้มาร์กตามด้วย ก็คือเจ้าเลชิเนี่ยพี่เอาไว้มาร์กตัวนี้เราเวลาทามาร์กเนี่ยคือเราทาไปแล้วก็ล้างออกในตอนเช้าเราหน้ามันดีขึ้นจริงๆแล้วพี่อย่างที่พี่บอกพี่นอนดึกมากพี่นอนแบบนอนหกโมงเช้าอะอย่าเรียกว่านอนดึกเลยเรียกว่านอนเช้า เวลาเรามาร์กเจ้าตัวนี้เนื้อมามันจะเป็นสีขาวๆนะมันจะค่อนข้างข้นเวลาเราทานมาร์กเนี่ยให้มันหนาหน่อยนะฮะการทาหนาๆเนี่ยมันจะแบบให้ผลเห็นผลเต็มที่ เราล้างตอนเช้าแกหน้าเด้งมาก ให้ตายหน้าก็ไม่โทรมจ้ะ ช่วงไหนถ้าเกิดแบบว่าขาดการเขาเรียกไหนวันนอนไม่พอมันจะแบบ ผิวมันจะแย่แต่ตัวนี้มันช่วยได้นะใครนอนน้อยเที่ยวเยอะหรือทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยลองแต่ใช้สูตรนี้ค่ะรับรองว่าเลิศ อืมตัวนี้ก็ทาไปคือเราทาตัวนี้เราพี่อาจจะทาตัวนี้ก่อนคือตัวนี้ทาเป็นประจำแล้วมาร์กก็ทาวันเป็นวันสำหรับพี่เนี่ย นี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยล้างออกในตอนเช้า แค่นี้เองแกจะไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเพราะบางทีก็ขี้เกียจทาแบบอุ้ยเดี๋ยวต้องไปนู่นไปนี่ครีมนู่นครีมนี่ ช่วงนี้ใช้สองตัวนี้จ้ะจบ ไม่แสบไม่อะไรเลย ตื่นมานะจะบอกว่าหน้าใสหน้าเด้งหน้าแบบดีมาก แค่นี้พอเห็นไหม แค่นี้จ้าน้องน้องก็จะได้หน้าใสที่พี่แบบเป็นอยู่ทุกวันนี้โดยที่แบบ <laughs> นอนน้อยก็ยังทำได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยไปละจ้า มาอ่ะถ่ายให้ดูแล้วนะเดี๋ยวหลายๆคนชอบ request ว่าทำไงทำไงทำไง ถ่ายดูแล้วนะ โอเคขอเวลาไปนอนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวเราสรุปสรุปก่อนนะฮะก็คือใช้ตัวนี้ ทาเช้าเย็น ตัวนี้ โอเคนะ ไปแล้ว บาย